นั่นน่ะเย็นเย็นหน่อยลูก
เย็นอีกแล้วครับเย็นอีกแล้วครับ
จับจับ
อืมรอบหาแล้วพี่น้องเออ ครับบรรยากาศ เหมาสาสู่ปลาพี่น้อง อ่าซ้ำน้ำบกเขาก็ กินข้าวซะก่อน แซ่บๆน้ำกันพี่น้องในบรรยากาศท้องไร่ท้องนาครับ เอาละครับพี่น้องเหมาสาสู่ปลาครับ มันๆครับมื้อนี้ สาหน่วยนี้บ่ได้บ่ได้สูบมาสิบกว่าปีแล้ว ปลามีตัวใหญ่ครับเจ้าของสาเพิ่นว่า มื้อนี้สิได้กินปลาคอตัวละห้าโลแน่นอนครับถ้ารุ่นน้ำกันพี่น้อง น้ำบ่ทันบกว่าบันไดจ้อยนี่ ยังได้ปลาไหลเลยครับนี่ปลาไหลตัวใหญ่เลยพี่น้อง นี่ครับน้ำบกเท่านี้ปลาไหลยังแล่นออกมาเนาะ ปลาไหลพี่น้องอุดมสมบูรณ์ รอรับชมได้เลยพี่น้องมันมาสู่บรรยากาศ เหมาสะสู่ปลาใส่ปีใหม่อีกแล้วครับ ปลาไหลครับพี่น้อง บรรยากาศที่สานบ้านเฮาปีใหม่สงกรานต์ก็ เหมาสะสู่ปลาปันพี่ปันน้องกินนะครับโอ้บักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย ลุยแล้วครับพี่น้อง อืม ปลาก็มีเนี่ยครับ ปลาตัวใหญ่สิลงไปอยู่พุ่นเบิดครับ ปลาคอเห็นแต่หางพี่น้องเอ้ย หางปลาได้ครับนี่หางปลาสุกคุรูเลยพี่น้อง โอ้อุดมสมบูรณ์ ปลาดุก ไปแล้วครับ โอ้ ตัวใหญ่เลยพี่น้องอยู่ในนี่ ตัวขึ้นไปแล้ว เล่ยางเอาสวยมาเนี่ย
ไอ้จ๋ามาแล้ว
ปลาดุกไหลพี่น้อง ปลาดุกไหลปลาดุกไหล เออ เดี๋ยวได้โอ้ นี่ครับ เห็นไหมนะ ใหญ่เลย ไอช่อนนะครับไอช่อน ครับบรรยากาศ ก็สิประมาณนี้นะครับได้ลงมือจับครับพี่น้อง เอาละครับ ปลาใหญ่ครับ ปลาใหญ่ครับ
บ่มีอ่ะมีแนวตรงฝาบ่
บ่ บ่บ่มีบ่มี
บ่มีอ่ะบ่มี
บ่ได้ตรงดอกปลาน้อย บ่ได้เอาแยงมา ครับ บักคอใหญ่เฮาแรก โอ้ แม่ไข่เลยครับ ตัวแรกแหกแมนเฮา ครับมือจับปลาเฮา
โอ้ยนักข้างกัน
ตรงตรง
ไปแล้ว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 
ตรงแม่มันจะได้ไปลงรัดจังสั้นเขาก็ไล่เป็นขอบขอบพี่ลงตัว
ไล่น้ำขอบกัน
ลงไปทำมันก็เรียกเขาห้อยลามหมดตัว
ไล่ มาไล่น้ำขอบกัน
ไปทางหาจังไหนไม่รู้
โอ้ ไม่ ไหนนะแม่
นะครับ ได้เรื่อยๆนะครับ
นี่เห็นบอยอยู่ทั้งโคกนี่เห็นบอย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ปลาตัวใหญ่ขึ้นไปอยู่เทิงโคกคุณครับ
นั้นคืออยู่ทั้งโคกนี่บอกมันตื่นกู
สู้
โอ้ยที่หลังมาปางหวัง พอมันสิพาหาปลาไปเห็น
นะครับ
เขาไปหาลง
กำลังลงมือข้าวเดี๋ยวได้เรื่อยๆนะครับพี่น้อง ครับโอ้บักใหญ่อยู่คุณ ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
โอ้ยงานใหม่หลาย งานใหม่หลาย
ทำไมใช่หันได้
ใส่ได้ครับ เอา
ไปที่ตอน
โกยโกยโกยไปเป็นหนาเลยครับ
หามันอยู่ในที่ ระวัง
มือจับฝึกไหมครับพี่น้องมาเลย นะครับได้แล้วครับหาแล้วครับ
นี่
พ่อตัวเดียวกับรุดแล้วครับมือจับไม่เฮา ไปแล้วเรียบร้อย
นี่ใส่ป่า
<laughs> ไปแล้วครับไปแล้ว เล่ไปแล้วเล่ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ ได้เรื่อยๆครับพี่น้อง
นี่จะปลาตัวเดียวยังไม่ทันได้ จะปลาตัวเดียวจะได้เขาจับให้ขึ้นได้หนึ่งหนึ่ง เราเราใส่ทุกเท้าจังเลย
แม่มันจะได้ไปไล่มัน มาพี่
ขึ้นมาพี่เด้ขึ้นมาพี่
ขอลงไปขึ้นมาพี่ไม่รู้ยังขอลงไปหันมาพี่ผม
จะได้โกยโกยไปถมป่าได้นั่น
เออหลานเออรู้มาพี่
โกยโกยมาทางหลังเนี่ย
เอาลุกไปหาได้เลยลูก
เอาละครับ
เนี่ย
เออยักจับปลาครับยักจับปลาพี่น้องเอ้ย เอาละครับ
เฮ็ดมายังแห้งเถอะ ไปไล่ไปหุ่นไล่หุ่น
กลับขึ้นมาพี่ครับ
ใส่
ไล่ไปสิก่อน โอ้ เออเก็บไว้สั่นลูก ยังสิเห็นปลา
นี่ครับเคลียร์เคลียร์เขาของขี่ข้วยนี่ครับ
โอ้
นี่ครับไปแล้วครับไปแล้วครับ นี่ครับนี่ครับนี่ครับ
โอ้ยมีหอกขี้ข้วยเนาะ
เอาละครับจะเกี่ยวตัวใดก่อนเลยครับ
นี่
ครับใส่คุเลยครับ
เด็ดขี้ควายเว้ย
ทำการเอาปลาไปล้างกันครับพี่น้อง ได้ปลาขึ้นมาล้างรอบแรกครับพี่น้อง เออปลาคอจะใส่งามๆครับ ล้างปลารอบแรกของเราได้คัดปลาครับ ปลาเข็งใส่พุ่นครับ ใส่ปลาเข็งเรา ปลาคอใส่งามๆเขาลงถังเลยครับพี่น้อง ตัวหน่อยใส่นี่ครับ โอ้ เย็นมีเจ็ดครับพี่น้องเย็นมีเจ็ด ไปแล้วครับเย็นมีเจ็ด เมื่อกี้ได้เย็นไงครับไทยบ่ท่านครับ
ไปแล้วไปแล้ว
มาอีกแล้วครับพี่น้อง ใส่พ่อปนครับ
นี่นี่นี่ นี่
โอ้ยักจับปลาอีกแล้ว
นั่นน่ะเย็นเย็นไล่ลูก
เย็นอีกแล้วครับเย็นอีกแล้วครับ
จับจับ
โอ้ยจับมาทันเลย
เอาเอา
โอ้สุดยอดเลย
ให้มันหลุดมือซะด้วย
หลุดมือซะด้วย จับมาอยู่ยังไงได้เย็นเนาะ นี่
พวกนี้มันหลายยังไงอยู่ มันยิ่งส่งอยู่แหละ
มันมึน
โอ้ครับพี่น้องเอ้ยเกือบไม่ได้กิน สุดยอดเลยครับ ปลาไหลครับไหลทั้งปลาทั้งเอียนครับ
ไปแล้ว
แกนี่มันลมอะ
บอเป็นอย่างนั้นเย็น เย็นจะจอยดีเลย
ลุ้นกันครับพี่น้อง มีเอียนใหญ่หรือปลาคอตัวละสี่โลห้าโลครับ นี่ครับใหญ่มาอีกแล้ว
โอ้ย มืนมืนไปแล้ว ตากล้องจับเอาอยู่
มาอีกแล้วครับเหยียบหัวไว้แล้วครับ
น้ำเลยลูก
นะครับคอใหญ่อีกแล้วครับ
โอ้ยเจ็บเลย หลังดู เอาคนนี้ถึงมือโกย
ไปแล้ว
โอ้ยไปแล้วนาย
มาแล้วครับมาแล้ว
เฮ้ยแม่ง
เอียนมีเกียรติอีกแล้วครับ
เอียงคู่
โอ้ย
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว สองตัวแล้ว
จับที่ถังนั่นอีก
ที่จะน้ำ เรียบร้อย
นั่นหมอจริงเนี่ย
ปลาเข็งมีตัวงามครับ
เอาก่อนที่เห็นมันถิ่นเดินๆกัน
ปลาคอตัวใหญ่
ก็เลยจะต้องโกยลงลึกเลย
นั่นนั่นพวกเขาจับมาดูลูก
มาอีกแล้วครับมาอีกแล้ว
โอ้ยมาถึงดอก
โอ้พี่น้อง ล่างปลาบ่ทันแล้วครับ ครับจะได้เอาปลาไปล้างอีกแล้วครับ
ไหนเธอเธอ
รอบสามแล้วครับพี่น้อง อืม ขัดปลาอีกครับ รอบสามแล้วครับรอบ รอบสองวังหันบ่ได้ทายครับ ล้างบ่ทันคนจับแล้วครับ ผมงามเลยพี่น้อง ปลาธรรมชาติได้ครับนี่แล้วครับพี่น้องดำเนินรายการมาได้เครื่องทางแล้วครับ
เออโอ้
บักใหญ่เลยครับบ่แม่นปลาได้ถือไม้เลยบางหัน ครับตัวใหญ่ยังเหลืออีกหลายครับ
นี่ตัวยังไม่ถึงจะลืมจะ
นี่ก็ตัวไปตากระดูก
ได้เรื่อยๆครับพี่น้อง
โอ้ยขาหลังนะลูก นี่ว่ามันลงเลย
เบิ่งตัวละสองกิโลอีกจักตัวกันครับ
คุณสองโลอยู่ทาง ทำได้เลย
ที่ปลาคือกันนะ มีปลาโคนมันอยู่โผ
กล้วยหน่อยๆก็คงจะส้นกัน
เฮ้ยนี่มันจริงเหรอเพื่อน
เออ กล้วยหน่อยยางมาส้นกล้วยใหญ่
นี่มันส่วนแม่มัน
ใช้คนกินละมั้ง
มีลาวใช่ลุงห้าตัวนี่
บ่
อ่ะเล่ไปจับเอาบักลำสองโลขึ้นจากอันมั้ง
อยู่ไส
นี่ครับ จับบักลำโลขึ้นอีกจากโตมั้งครับ ครับหัวกูรู้เลยครับเอ้ยเอ้ย น้ำเอาครับน้ำเอาครับ
จับปลาในน้ำเนาะ
นะครับ เอออยากจับปลาอีกแล้วครับ จับตัวใดตายตัวนั้นเลย
มา ลุกมา โอ้
เออนี่แหละเขาเป็นจับปลาสองมือพี่น้องเอ้ย
บ่ได้ซ้ำ
ได้ตัวเดียวคือเก่า
ว่าตัวเขาว่าบ่ให้จับปลาสองมือ เออ
นะครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วครับ
โอ้ยลงนอนเซยหนังนอนแล้ว
ห่อนเนาะ
เนี่ยบ่เข้าซ้ำ
นอนนั่นโลด
โอ้อะหมอนี่
มันนี่บ่ได้นอนสะดอก
ไปเบิ่งทางนั้นก่อนเบิ่งละ นั่นเดี๋ยวบ่ประโคนนอนอยู่พุ่นบ่น่ะ ตัวนาลานั่น
ครับ
นี่มองอยู่ท่านเอาเลยนี่หาเบิ่งนี่ก่อนนี่ลูกนี่
นอนเองๆนะครับ
อ้าว พอสิ ละอีกก่อน
เออนอนถ่ายคนจับเลยครับ ใส่นี่กำลังสวยครับปลาเผาครับใส่ปีใหม่ ย่างดีๆนะครับ
พอกระตาไปผมเลยลูก
มาหาเก็บเอาตัวใหญ่ก่อนครับ
ไม่ใช่แบบนี้
นี่ครับบักใหญ่เลยครับเงี้ยวคาศอก
ด้วย
ขึ้นมานี่แล้วว่ากัน
นอนไปเครื่องหลังมันบอก
ครับไปแล้วได้ไปแล้วปุ่นนี่หลุม
กูก็ว่ามีเสียงป่าเสียงคุ้ย
นั่นแหละที่ต้นนานละ
ไหน
เอออยู่นั่นละเออนั่นละเศร้าแล้ว
ตัวหนาตัวโต นั่นน่ะที่บ่ได้ นี่จมจะเมียนตัวนี้
ทางนี้
กลางหมุนหาทั้งนี้เลย
นอน น้ำแล้วพี่ยังพัน
หาเบิ่งดีๆ
เฮ้ยปลาดุก
เนี่ยตัวใหญ่อยู่ที่นี่แหละ
โอ้ย
หลงรูเด้อมึงขึ้นไปพุ่น
ไม่มีงานเขาป่วยเขาเนี่ย
นะครับ
เขาจะเอาไปไว้ใจเถอะวะ
ครับจับปลาสองมือแล้วครับ
วัสดุตัวสวยๆ
เออยางสวยเลยครับ
มึงก็เห็นรูเลยน่ะ
เนี่ยไม่ต้องป่วยเขา
โอ้
นี่น่ะเป็นห่วง
ไปแล้วครับ
ไปละ ไม่เห็น
ไปแล้วครับโอ้บกใหญ่ไปอีกแล้ว สองตัวใหญ่เลยครับ
ไปแจมันสิรถไปพุ่น
นั่นแล่นไปหาเขาอาอาลาด พวกเจ้าไปพุ่นและเด้อตัวหนึง ทำโมเมนต์มึงมันก็ส้นแม่นบ่ บ่เลย
บูฮู เบิ่งนี่เอาตัวนี้
ครับพี่ด้านมันเลยครับตัวนี้ใส่กระตาใหญ่เลยครับโอ้บักลำโลอีกแล้ว อลังการงานเหมาสะ
เออบ่แม่นหมู่มึงเด้อมาพี่เด้อ
เดี๋ยวปลาไปล้างอีกแล้วครับรอบหาแล้วพี่น้องเออ ปลาดุกหลายคือเก่าครับ ก้นสระแล้วครับ งามเลยพี่น้อง นี่ครับหอดว่าละปิดงานแล้วครับ
ของมันกินน้ำเขาแล้วเว้ยมันกินหมด
จับเบิดแหน่บ่เบิดแหน่ก็เป้งน้ำเลยครับเหลือก็เอาไว้ทำพันธุ์ครับ พอปีหน้าได้มากินใหม่ครับ ครับปลาดุกดิ้นอยู่หลายอยู่ครับเป้งน้ำแล้ว
เออสาวก็เคยมาเป็นผู้เตะคน ก็ได้เจอน้ำเย็นเลยก็ได้
นะครับคนปลาเค็งไงกำลังเบือนลงมา
นี่น้ำแข็งจะมีเขาให้น้ำแข็งมา น้ำแข็งแก้ว
ตัวหนึ่งอยู่คน เหลือหลายตัวอยู่ครับพี่น้อง
ตรงนี้เลย จะเคยเลือกไปทำบอตามน้ำที่กัน
ครับ
เพราะว่าวันนั้นลาก็คนเคยอยู่ก็กล้าเรียน คนเดียวตัวกูไป
เหลือเป็นทำพันธุ์ครับ
เพราะว่ากันผู้ใหญ่นั่น ก็คือของห้องเตะ ของห้องมันนอนเขาจับเลยเขาเราจับเลย ไปแล้ว มันเรียกคนทั้งหมด